สวัสดีครับผมเจอกันเช่นเคยนะครับพี่ๆคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับเนาะก็ลาวสตาร์นะครับก็ยังเดินไม่ดีนะครับพี่ๆเนาะ ก็เมื่อวานนี้ก็หลุดนะครับสำหรับลาวสตาร์ผมให้สามกับเก้านะครับผลที่ออกหก สี่ หกกับ ห้า หกนะครับอันนี้หลุดไปเนาะเน้นเก้าสี่นะครับเข้ามาหกเข้ามาสี่ หกเนาะ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกแปด แปด ห้า หนึ่ง หกนะครับ เจ็ดไม่มาใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หนึ่ง หกนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ติดตามนะครับอีกสูตรที่ผมแนะนำนะครับว่าท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางในรอบ วี ไอ พี เนาะให้ดูผลนะครับ ให้ดูผลลาวสตาร์สองตัวบนล่างนะครับพี่ๆเนี่ย เนาะ เมื่อเมื่อวานนี้ตัวเลือกเขามีสามตัวเนาะเพราะว่าหกเข้ามาบนล่างเนาะก็จะเหลือสี่ หก ห้านะครับ ก็นะครับ ห้ามา หกมานะครับท่านใดที่เลือกถูกเนาะ ก็ยินดีด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งสายวิ่งสายรูดในรอบ ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ ส่วนแนวทางวันที่สามสิบเอ็ดก่อนไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านแนวทางตัวเลข แอดทำจากสูตรคำนวณมีหลุดมีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับลาวสตาร์นะครับผม ลาวสตาร์ผมให้ไปที่เลข ห้ากับเลขหนึ่ง รูดไปที่เลขหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก ห้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าหก นะครับ สามตัวผมให้ไปที่ห้าหนึ่งสี่ นะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะหวยลาวสตาร์ ส่วนในลาวสตาร์ วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขสี่กับเลขศูนย์นะครับ รูดไปที่ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์แปด สี่หนึ่ง อืมนะครับจะเขียนสี่หกเนาะ สี่แปด สี่หกนะครับ สามตัวให้ไปที่ สี่ศูนย์แปด นะครับ ก็นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับก็ขอให้ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางในวันนี้ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ